สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมิจะสอนให้เด็กๆรู้จักเรื่องเพศของตนเอง เด็กๆเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย เอ๊ะถ้าเด็กๆเป็นเพศหญิงเพศชาย มันจะมีลักษณะยังไงนะ เด็กๆมาดูรูปกันนะคะ อันนี้เป็นเด็กผู้หญิง นะคะ ผู้หญิงสังเกตง่ายๆได้เลยก็คือ เด็กผู้หญิงต้องผมทำไมคะ ผมยาวได้ ผมสั้นได้ ต่อไปเรามาดูคนนี้กันนะคะ คนนี้เป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมคะถ้าเด็กผู้ชายไว้ผมสั้น แต่เด็กผู้ชายไว้ผมยาวได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ทีนี้เด็กๆรู้จักตัวเองหรือยังคะว่าเด็กๆเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าใครเป็นผู้หญิงผู้ชาย อย่าลืมแนะนำตัวเองของเด็กๆ ให้คุณครูมิได้ฟังด้วยนะคะ เช่น หนูเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ หนูเป็นเด็กผู้ชายครับ ทีนี้นอกจากทรงผมที่เราจะเห็นได้ชัดเจนแล้วว่าผู้หญิงผู้ชายมีความแตกต่างกัน เด็กๆเราจะมาดูกันว่าการแต่งกายของเด็กๆผู้หญิงผู้ชายก็มีความต่างกันนะคะ เริ่มแรกเลยเรามาดูกันเลยนะคะ เด็กคนนี้เป็นผู้ชายยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลย เด็กผู้คนนี้เป็นผู้หญิงยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการแต่งกายของเด็กผู้หญิงของผู้ชายนะคะ เด็กผู้ชายต้องใส่เสื้อที่เป็นคอกลมอย่างนี้นะคะ คุณครูจะใส่ลงไปแล้วนะคะ แล้วเด็กผู้ชายใส่ อะไรคะเด็กๆใส่กระโปรงได้ไหมคะ ใส่กระโปรงได้ไหมคะไม่ได้ เด็กผู้ชายต้องใส่อะไรคะกางเกงนะคะ มาแต่งตัวให้เด็กกันต่อไป เสื้อตัวนี้เป็นของเด็กผู้หญิง เราใส่ลงไป กระโปรงตัวนี้เป็นของเด็กผู้หญิง แต่เด็กผู้หญิงสามารถใส่ได้ทั้งกางเกงและกระโปรงนะคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วว่าเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เด็กๆก็รู้จักการแต่งกาย แล้วนะคะว่าคนแยกได้แล้วนะคะว่าไหนเป็นผู้หญิงผู้ชาย ไว้คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ